หากคุณหาร้านรับสปาหมวก อุปกรณ์ safety อื่นๆ ทำความสะอาดทั้งนอกและใน อบโอโซน ขัดริ้วรอย เคลือบบำรุงสี เคลือบบำรุงหนัง สามารถติดต่อได้ที่เพจสปาหมวก and อุปกรณ์ safety ต่าง by รีช็อปอย่าลืมเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 100 นะครับผม อัดวันนี้ก็ลงวันนี้เลยนะครับผม สวัสดีครับอยู่กับช่อง 3388 Racing นะครับผม ก็อยู่กับผมนะครับแซคคนเดิมนะครับ ก็ยังไม่มีโอกาสได้ ยังไงแนะนำตัวเป็น เขาเรียกว่าไงนะ แนะนำตัวแบบ ทั้งหมดอะว่าทำงานอะไรอายุเท่าไหร่อะไรอย่างงี้นะ ก็ได้บอกแค่ชื่อนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเอง แล้วก็แนะนำช่อง 3388 นะครับผม แล้วก็เกี่ยวกับเจ้า Big Bike ZX10R คันนี้นะครับผมนะ ผมอายุ 20 นะครับผมชื่อแซคนะครับ จริงๆมันก็ไม่เชิงว่า 20 หรอกครับ มัน 20อะถ้านับปีนะ แต่ถ้านับเดือนมันก็ 19 อยู่ครับ 19 ย่าง 20 นะ ถ้านับปีก็ 20 นั่นแหละ ถามว่า รถคันนี้เหรอครับ ใครออกให้นะก็ ผมออกเองนะครับผมแต่ใช้ชื่อพ่อนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์เป็นของผมหมดนะครับ ทั้งเงินดาวน์เงินผ่อนทุกอย่างนะครับผม statement เดินนะครับ เดินเองนะครับ เดินในบัญชีพ่ออะไรเงี้ยครับทำงานได้มาก็ใส่ของพ่อไปด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ก็ช่วยๆกัน เดิน statement นะ เสร็จแล้วก็ออกเป็นชื่อพ่อมานะครับ เจ้าคันนี้เพราะว่าผมอายุไม่ถึงนะครับ ก็ไม่สามารถออกได้ด้วยชื่อของตัวเองนะ แต่ทำเรื่องทำอะไรก็นั่นแหละครับ ไฟแนนซ์เซลผมก็หามาเองหมดนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เขานะครับ ที่ช่วยเหลือกันนะ คันนี้ผมก็ดาวมา 160,000ได้มั้ง น่าจะประมาณนี้นะ ส่งเดือนละ 11,700 นะครับผม60 งวดนะ 60 งวด ตอนนั้นได้กิฟต์เท่าไหร่นะได้กิฟต์ 60,000 มั้งได้กิฟต์ 60,000 นะผมก็วางดาวเองอีก 40,000 กว่าบาทนะครับ ก็ออกมาวันแรกเปลี่ยนท่อเลยนะครับ อันนี้เป็นท่อ Z800 นะของเพื่อนผมเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ นะปลายเนี่ยเพื่อนผมมันไม่ใส่แล้วมันเลยให้ผมมานะไปเดินแค่คอตรงนี้มานะครับ 2,000 นะ แล้วก็อันนี้เป็นไฟท้ายนะผมแม่เป็นคนจัดหาให้นะ ซื้อมา900ครับผมแม่บอกว่ามือถอดรถขี่รถไม่มีไฟเลี้ยวมันอันตรายแม่ก็เลยซื้อให้นะ <laughs> นี่ ตอนแรกผมว่าจะซื้อเองแล้วแม่บอกกูสปอนเซอร์ เป็นสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการนะครับคนนี้อันนี้ก็เป็นอุดกระจกนะครับ พี่หลี่ JXR 1000ส่งมาให้นะครับผม ที่ว่าเป็นร้านซัก หมวกนะซักชุด อะไรพวกนี้นะก็ไปอุดหนุนแกได้นะครับผมสปอนเซอร์อย่างเป็นทางการของเรานะตอนนี้ คร่าวๆของแต่งมันก็มีประมาณนี้นะแต่ว่า เดี๋ยวมาดูของติดรถกันดีกว่านะก็มี ปั๊มบนนะครับที่เป็น Brembo นะครับผมแล้วก็เป็นปั๊มล่างนะ น่าจะเป็น Brembo M50 นะครับเห็นเขาว่ากันแล้วก็เป็นโช้คโชว่านะหัวกลับอันนี้รถไม่ได้ล้างเลยนะรีวิวกันดิบๆเลย เพราะขี่มายังไงแม่งก็เลอะอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ขี่มาปานนะผมปากน้ำปานนะนี่ก็วิวนะครับผมช่วงนี้น้ำลงนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มีกันสะบัด ไฟฟ้าจะ Öhlins นะผมจากโรงงานเลยอันนี้ ก็เป็นตัวติดกล้องนะยังไม่ได้ถ่ายมุมนี้สักทีเลย นะ ที่เหลือก็ยังไม่มีอะไรครับก็ยังเดิมๆนะ โช้คหลังก็เป็นโชว่าเหมือนกันนะครับผม แต่ปั๊มหลังเป็นของนิชินนะ นี่เป็นสภาพรถคร่าวๆนะครับผมกับ น้องพลอยใสนะดูดิยังมีคราบน้ำฝนอยู่เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูเรือนไมล์กันดีกว่าว่ารถวิ่งไปกี่โลแล้วนะครับผม โอ้ รถวิ่งไป 3,688 โลนะครับ ก็ประมาณนี้ ถามว่าผมทำอะไรตอนนี้ผมไม่ได้ทำงานนะครับผม แล้วรถมันหยุดอยู่3เดือนนะครับช่วงโควิดมันหยุดไฟแนนซ์ได้3เดือนนะครับ3งวดนะก็3งวดตอนนี้ก็2งวดแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มกลับไปทำงานนะครับผม ผมมีแผนว่าจะได้ย้ายมาอยู่หัวหินนะอาจจะยังไม่ได้กลับไปกรุงเทพ ก็เสียดายนะครับผมบางทีก็อยากกลับไป อยู่ถิ่นตัวเองนะอยู่แถวนี้ก็ ขี่แป๊บเดียวก็โดนเพ่งเล็งเลยนะครับผมเพราะท่อแม่งโคตรดังเลยนะ ตัวพัน ถ้าถามว่า ออกได้ยังไงทำไมทำงานอะไรส่งไหวเหรอ บอกตรงนี้นะครับว่าทำงาน2คนนะครับถึงส่งไหวนะครับผมกับแฟนคุยกันนะครับว่าเนี่ย ผมจะออกรถคันนี้มาทำคอนเทนต์นะอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ว่าจะทำคลิปทำช่องเพราะผมมั่นใจไงว่าผมทำแล้วทำได้นะครับผม ก็เลยแฟนก็ตกลงนะแม่ก็โอเคถ้ามึงมีความตั้งใจก็อ่ะ ลองดูกันสักตั้งก็ไม่เสียหายนะ ก็ตามนี้นะครับผมก็เลยอนุญาตนะครับก็ลองดูกันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง นะ ลงทุนในสิ่งที่เรารักและมั่นใจนะครับผมมันก็น่าจะประสบความสำเร็จได้ ก็เลยออกมานะครับผม2คนเดือนหนึ่งรายได้ก็ประมาณ 20,000 อะ ค่าห้อง 2,000 ผมอยู่ห้องเช่านะครับผมไม่ได้มีบ้านหรูหรานะครับตอนอยู่กรุงเทพอยู่ห้องเช่านะครับผม นะอยู่ห้องเช่าแล้วก็ มีลูกด้วยนะครับผมมีลูกตั้งแต่อายุ18นะครับผม นะตอนนี้น้องก็ได้1ขวบแล้วน้องตั้งโกที่ผมลงรูปไป ผมถึงบอกว่าผมเลยขี่ได้ไม่เร็วมากนะครับบางทีผมเป็นห่วงลูกนะครับ และอีกอย่างคือผมเป็นคนไม่ดื่มเหล้า ไม่ดื่มเบียร์ไม่ดูดบุหรี่นะครับก็เลยแบบค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็เลยไม่ค่อยมีนะครับผมแล้วผมก็ไม่ค่อยเสเพเที่ยวกลางคืนอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยแบบโอ้ค่าใช้จ่ายมันเยอะ ค่าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายดิค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็เลยไม่มีนะครับผม นะค่าใช้จ่ายตรงนี้มันก็เลยไม่มีนะ ก็เลยแบบสบายๆหน่อยครับ คนอื่นอาจจะดูว่ามันไม่เท่นะครับผมแต่ ผมคิดว่า ผมก็เท่ในแบบของผมอะครับ <laughs> นะอาจจะไม่ได้ ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่นะครับผมก็อยู่กับลูกนะครับอยู่กับที่บ้านนะ มีความสุขกว่านะสำหรับผมผมเลยแบบ ไม่รู้อ่ะคนอื่นจะคิดยังไงแต่ผมคิดอย่างนี้มานานแล้วนะครับ ไม่งั้นผมไม่มั่นใจจนมีลูกหรอกครับไม่ได้พลาดด้วยครับผมตั้งใจแค่นั้น มีก็คือมีครับผม แล้วก็มีนี่อีก น้องพลอยใสนะครับก็ตามมาอีกทีหนึ่ง นะ ค่าใช้จ่ายก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 16,000 อะครับ 16,000 18,000 ประมาณเนี้ย ถ้าคิดดูผมก็อยู่ได้ครับเพราะผมประหยัดเอาครับเพราะว่าอาศัยใจสู้อย่างเดียวครับ นะบ้านไม่ได้มีตังค์ครับ แม่เป็นเสมียนนะครับพ่อก็ทำงานเป็นช่างซ่อมบำรุงทั่วไปครับผม นะ ไม่ได้ไปเบียดเบียนแกนะครับเพราะว่าแกก็ต้องส่งรถกระบะของเขานะครับผมก็มาส่งคันนี้เพราะว่าคันเก่าผมก็ส่ง เองครับ R15 ดาวเองส่งเองครับผม ทำแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วก็เลยไม่ได้มีปัญหากับเจ้ายักษ์เขียวเท่าไหร่นะครับผม ก็มีบ้างตรงที่ว่าถ้าบางทีได้ทำงานคนเดียวอ่ะมันจะหนักครับเงินมันจะไม่ถึงครอบครัวนะมันจะจบที่กับรถหมด นะก็คิดอยู่ว่าจะเอายังไงกับมันดีถ้าอย่างนี้ แล้วตอนนี้ยิ่งย้ายมาอยู่หัวหินด้วย เราก็ไม่มีคนรู้จักเยอะเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังต้องมาหางานอยู่ที่นี่ด้วยก็ลองดูกันครับสักตั้งครับผมนะ อาจจะได้มาอยู่เป็นคนหัวหินนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับคนที่อยู่หัวหิน <laughs> ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมก็โหสุดๆนะครับเหนื่อยอยู่นะ <sighs> การเป็นหัวหน้าครอบครัวมันก็ลำบากครับ ก็นิดนึงอ่ะก็อาศัยใจสู้อย่างเดียวครับผมบางทีก็มีท้อบ้างอะไรบ้างนะครับผม เนี่ยแหละบางทีผมก็ไม่ได้ขี่บ่อยครับแต่ผมพยายามขี่ให้ทุกวันเพื่อที่จะได้มีคลิป ลงช่องทุกวันนะครับผมอยากให้ทุกคนได้ดูทุกวันนะ แต่อาจจะมีบ้างที่ว่าโอ้โหบางวันฝนตกไม่ตกไหนจริงๆก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยต้องหยุดนะครับผม นะก็ประมาณนี้ นี่ก็อยู่มาด้วยกันนานนะครับประมาณ 4-5 เดือนได้แล้วมั้งตอนแรกผมเปิดช่อง YouTube ไว้ เปิดไว้อะหลายเดือนอยู่ประมาณปีที่แล้วอะสิ้นปีที่แล้วนะครับแต่ เพิ่งมาลงจริงๆจังๆเพิ่งต้นปีตอนได้รถนั่นแหละ ตอนได้รถก็แบบเริ่มจริงจังนะครับเริ่มลงคลิปบ่อยๆก็ประมาณนี้นี่อุดกระจกผมก็สลักชื่อลูกชายไว้นะครับ ไอ้นะครับ ผมไม่เอาครับไม่เอา <laughs> หมูสเต๊ะ อันนี้ก็เป็นชื่อสัตวี ZX10R นะครับผมนี่ก็เป็นชื่อลูกชายนะครับผมลูกชายชื่อสัตวีนะครับผมเป็นคนตั้งเองเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาให้ดูว่า เด็กอายุ19มันสามารถออกรถได้ยังไงแถมยังมีครอบครัวอีกนะครับ ผมก็จัดสรรตัวเองก็ประมาณนี้ครับผมเงินทุกบาททุกสตางค์ทำงานได้มาผมจะไม่ถือเองนะครับผมจะให้เมียเป็นคนจัดการหมดเลยนะครับ ใครจะว่ากลัวเมียก็แล้วแต่ผมแต่มันเป็นหน้าที่ครับสำหรับผมมันไม่เหมือนกันนะมุมมองแต่ละคน ถ้าคิดว่าไม่เท่ก็ แล้วแต่ครับ แต่ผมคิดว่าผมเท่ในแบบของผมนะ แล้วทุกวันเนี้ยมีคนแบบโอ้ยมาอวดนู่นอวดนี่ว่า เฮ้ยกูก็มีขับนู่นนี่นั่นเฮ้ยกูจะไปออกรถอะไรเงี้ยทักมา ผมบอกเลยครับ แบบว่าใช้เงินพ่อแม่อะไรเงี้ยแล้วมาอวดเพื่อนนะแม่งไม่เท่หรอกผมบอกให้นะ ต้องทำมาหากินหาเองสร้างเองเงี้ยแม่งเฟี้ยวกว่าเยอะ นะใครคิดยังไงก็แล้วแต่ครับผม นะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตนะครับผมก็อยากแต่งไปเรื่อยๆนะครับผม ค่อยๆมีเพิ่มนะมีก็เพิ่มไปทีละนิดทีละหน่อยนะ ไหนจะค่านมลูกไหนจะอะไรต่ออะไรนะครับผมก็หลายอย่าง ก็ประมาณนี้ ก็ฝากไว้นะครับผมฝากติดตามกันด้วย ฝากอยู่ด้วยกันเป็นนานๆแบบนี้นะครับผม อาจจะไม่ได้หวือหวาเหมือนช่องอื่นนะครับผมแต่ผมก็พยายามทำเต็มที่นะครับผมนะ กับเจ้าน้องพลอยใสนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆนะผมที่ติดตามกันมาถึง100 EP แล้วนะตอนนี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปละจุ๊บๆคนเราถ้าจะอวดเพื่อนได้เขาต้องสร้างมากับมือไม่ใช่อวดด้วยบารมีพ่อแม่ ฝากไว้ให้คิด จุ๊บๆ